เจ็ด ธันวาคม เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา
ขอทรงพระเกษมสำราญ มีพระชันษายิ่งยืนนาน ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นักเรียนพักนอนโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
พวกเราซาบซึ้งในน้ำพระทัยของพระองค์ท่าน ในพระเมตตาที่ท่านมีต่อพสกนิกร ทำให้เด็กบ้านไกลในถิ่นทุรกันดารตามแนวชายแดน ได้มีที่พักสำหรับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ